หนึ่งสองสามเอาเริ่ม โอเคนะคะโอเคไปค่ะสำหรับงานวันนี้เป็นไงบ้างคะเปิดตัวคอลเลคชันใหม่
ครับวันนี้บริษัท EyelinkVision นะครับก็ได้เริ่มเป็นกรณีเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าทางบริษัท EyelinkVision เนี่ยเปิดตัวแว่นตาแบรนด์ใหม่นะครับของบริษัทนะครับเพิ่งสดๆร้อนๆนะครับก็คือ Palm Angels นะครับซึ่ง Palm Angels เนี่ยเป็นแบรนด์แว่นตานะครับผลิตและดีไซน์จากประเทศอิตาลีนะครับเป็น street brand นะครับระดับพรีเมียมของโลกนะครับโดยที่มีเอกลักษณ์ก็คือว่าเขาจะมีโลโก้ต้นปาล์มนะครับ เหตุผลที่เป็นต้นปาล์มเพราะว่าดีไซน์เอกลักษณ์ของแว่นตาเนี่ยมาจากไลฟ์สไตล์ของแคลิฟอร์เนียนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแว่นตาในสไตล์ของ Palm Angels เนี่ยจะมีเอกลักษณ์และ look และ feel นะครับไลฟ์สไตล์เหมือนเราอยู่ในแคลิฟอร์เนียนะครับมีสีสันเยอะนะครับมีรูปทรงโฉบเฉี่ยวนะครับ โดยที่ในงานวันนี้เนี่ยเราก็ได้เชิญนะครับดาราเซเลบนะครับ อย่างมีชื่อเสียงทั้งสองท่านท่านนี้นะครับน้องเดียน่ากับน้องพิกเล็ตมาร่วมงานเปิดตัวแว่นตา Palm Angels นะครับโดยทั้งสองท่านเนี่ยก็ใส่ Palm Angels ก็ขึ้นหน้าครับสวยดีครับ
สำหรับพี่เด็ดเองนะคะ วันนี้ได้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
อ๋อวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้มาร่วมงานวันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าโอ้เป็นการเปิดตัวคอลเลกชันซัมเมอร์ที่รู้สึกว่าเออแบบเราพร้อมที่จะแต่งตัวสวยๆไปซัมเมอร์นี้แล้วใช่ค่ะ ก็พอได้ดูแฟชั่นโชว์ด้วยก็รู้สึกว่า โอ้อยากจะได้หลายๆสีเลยค่ะ ใช่ค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากขอบคุณ EyelinkVision ด้วยนะคะ ที่วันนี้ได้เชิญพิกเลตมาด้วย
ขอบคุณครับ
ค่ะ
พี่เดียน่ารู้สึกไงบ้างคะกับงานวันนี้
ค่ะก็อย่างที่บอกว่าเป็นเกียรติจริงๆค่ะก็น่าจะเป็นคนไทยกลุ่มแรกๆที่ได้มีโอกาสใส่แว่นตาของ PalmAngels เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็รู้สึกว่าใส่ง่ายแล้วก็ที่สำคัญเบาด้วยค่ะแล้วก็ค่อนข้างได้หลายลุคเลยค่ะก็ เหมาะมากกับ summer บ้านเราค่ะเพราะบ้านเราอากาศร้อนเนาะแว่นตาเนี่ยจำเป็นมากๆในทุกๆวันเลยค่ะ
ใช่ค่ะต้องช่วยมากๆเวลาแบบแสงเข้า
ครับ
จริงค่ะ
คืออยากจะเสริมว่าดีไซน์ของ Palm Angels เนี่ยเขาออกแบบมาเรียกว่า Hybrid Fitting นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแว่นตาของ Palm Angels เนี่ยสามารถใส่กับเข้าคนไทยได้มั่นโดยที่ไม่ ติดแก้มหรือติดจมูกอะไรเลยนะครับโดยไม่ติดเพราะฉะนั้นเนี่ย Hybrid Fitting เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Palm Angels โดยเฉพาะนะครับไม่ว่าคนไทยเนี่ยจะมีดั้งจมูกแบบไหนสูงต่ำเนี่ยสามารถใส่ Palm Angels ได้นะครับก็ อยากจะฝากนะครับ ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับแล้วก็สื่อและคนที่ทางบ้านนะครับถ้าสนใจ Palm Angels นะครับสามารถหาจากร้านแว่นตาชั้นนำทั่วประเทศได้แล้วนะครับเป็น Summer 2024 Collection ใหม่ล่าสุดโดยเฉพาะเลยครับ แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่ผมอยากจะฝากไว้ด้วยนะครับก็คือเป็นแบรนด์ของ Off-White ที่เราเปิดตัววันนี้พร้อมกัน Off-White ที่ก็เป็นแบรนด์มาจากอิตาลีเราคงทราบกันดีว่า Off-White เป็นแบรนด์ Premium street brand ที่มีชื่อเสียงระดับโลก เพราะว่า เขามีได้collab กับแบรนด์ต่างๆ หลายยี่ห้อที่ผ่านมาทำให้แต่ละยี่ห้อในที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอยากได้แบรนด์ Off-White ไปร่วมดีไซน์นะครับพวกกระเป๋าเสื้อผ้ากระเป๋าเดินทางระดับพรีเมียมของโลกทั้งนั้นเลยนะครับโดยวันนี้บริษัท EyelinkVision เนี่ยได้เปิดตัวแว่นตา Off-White นะครับSummer 2024 Collection ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็ได้เชิญน้องกัปตันมานะครับ มาร่วมงานนะครับ โดยน้องกัปตันเนี่ยก็ได้ใส่แว่น Off-White ตัวใหม่นะครับ เอกลักษณ์ของ Off-White ก็คือว่า เขามี ดีไซน์ที่เป็น Hybrid Fitting นะครับ Fitting ที่สำหรับคนเอเชียโดยเฉพาะนะครับ จะ ไม่สามารถหาจากแว่นตายี่ห้อทั่วไปได้ เนื่องจากบางทีแว่นตายี่ห้อทั่วไปนะกันแดดเนี่ยนะครับ เขาต้องมี fitting แบบ คนทั่วโลกใส่นะครับ แต่บางทีจะใส่คนเอเชียไม่ค่อยได้นะครับ แต่ถ้าเป็น Off-White นะครับเขาจะใส่สบายดูเหมือนหนักแต่มันไม่หนักนะครับ แล้วก็มีโลโก้ที่เป็นสไตล์ 3D นะครับ สามารถลูบผิวดูว่า มีโลโก้เนียนนูนออกมาครับ
แล้ว กัปตันล่ะคะในฐานะที่เราเป็นก็แฟชั่นเหมือนกันวันนี้มาร่วมงานเราเป็น
ดีใจครับ ก็ต้องขอบคุณทาง EyelinkVision ด้วยนะครับ ที่นำแบรนด์น้องใหม่ 2 แบรนด์เข้ามานะครับสำหรับ Palm Angels กับ Off-White นะครับ แล้วก็ผมว่าจริงๆ มันเป็นแว่นกันแดดมันเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับสำหรับคนสมัยนี้ เพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าแบบมีทั้ง UV หรือว่าแสงแดดต่างๆเนี่ยมันทำร้ายตาได้ในระยะยาวนะครับผมว่าทุกคนก็ควรใส่แว่นกันแดด และยิ่งแบบ Off-White กับ Palm Angels เนี่ยก็เป็น Luxury High Brand อยู่แล้ว ทุกคนก็คือสามารถใส่ได้ทุกเพศทุกวัยเลยครับ
ครับ
วันนี้เราก็หล่อเท่ไม่เบานะคะกับแว่นอันนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
อ่ะสุดท้ายฝากหน่อยค่ะ
ครับก็คือ ฝากนะครับผู้ชมทางบ้านและก็สื่อนะครับวันนี้ช่วย โปรโมทแว่นตายี่ห้อนะครับทั้ง2แบรนด์นี้นะครับซึ่งเป็น Summer 2024 เลยนะครับ ใหม่ล่าสุด เพิ่งจะลงเข้าที่สนามบินเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่สดๆร้อนๆนะครับแล้วก็เปิดตัวพร้อมกันทั่วโลกแต่วันนี้ก็คือว่าในยุโรปก็จะเริ่มเปิดตัวประมาณ ซัมเมอร์นี้ประมาณอาทิตย์หน้าแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
อินเสิร์ตแป๊บนึงนะคะ